ครับขั้นตอนต่อไปในการฝึกในวันนี้ก็คือการเล่นเกมรับนะครับการเล่นเกมรับแบบแรกคือการเล่นเกมรับแบบคุมโซนหรือการคุมพื้นที่นะครับจะมองฟุตบอลเป็นหลัก ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการฝึกเกมรับ man to man นะครับหรือว่า1ต่อ1นะครับ
If you want it to happen between us, if you wanna touch it now, if you wanna move your body, baby.